สวัสดีครับพบกันนะครับคลิปนี้จะมาตอบคำถามจากสมาชิก VIP ของเรานะครับ ถามถึงเข้ามานะครับ STGT นะครับ ซึ่งตอนนี้ล่าสุดก็ไตรมาสหนึ่งออกมาแล้วนะครับหุ้นตัวนี้ก็มาดูกันพื้นฐานเป็นยังไงนะครับ ราคาลงมาครับ ปัจจุบันนี้ลงมาเยอะนะครับเป็นไงบ้างมาดูกันนะครับ STGT นะครับบริษัทศรีตรังโกลฟส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนนะครับก็คือถุงมือนะครับ ทางการแพทย์ต่างๆนะครับราคาล่าสุด 19.80 บาทนะครับวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคมนะครับ เราก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับตอนนี้ก็ ผลดำเนินงานไตรมาสที่1นะครับเพิ่งประกาศออกมานะครับเมื่อวานนะ แล้วก็ มีคำอธิบายนะครับเราเข้าไปดูนะครับ นี่คือคำอธิบายนะแต่ว่ามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ลดลงนะ ตามที่โบรกเกอร์คาดครับ เขาก็คาดนะครับแล้วเขาก็ นี่คือสิ่งที่นักวิเคราะห์นะครับเขาคาดเขาก็ให้ขายนะครับนี่คือเมื่อวันที่ 10 พฤษภานะครับแล้วก็ช่วงวันที่ 21 มีนาที่ออกบทวิเคราะห์ออกมานะครับก็ target price นะครับ18 บาทนะครับที่เขาออกมา ตรงนี้ก็ลงมานะครับพอสมควร ก็ไม่แปลกนะจาก 3.50 บาท นะครับกำไรต่อหุ้น จาก 10 นะครับตีว่า ตรงนี้หน่วยพันบาทนะตีว่า 10 ล้านนะครับเหลือล้านเดียวเนี่ยนะครับหายไป 1 หายไป 9 นะครับเหลือ 1 นะครับ 10 ส่วนหายไป 9 ส่วน 1 ส่วนโอ้โหหายไป 90% นะครับ กำไรนะ จาก 3.5 เหลือ 0.37 นะครับ โอ้โหนะครับนี่คือไตรมาสเดียวไตรมาส 1นะครับทีนี้ผมก็จับคูณด้วย 4 เลยนะครับเพราะว่า เราจะได้เอาไตรมาสล่าสุดเป็นตัวอ้างอิงครับตัวอ้างอิงประเมินพื้นฐานว่า เราสมมติฐานว่าเดี๋ยวไตรมาสถัดไปก็ได้ประมาณนี้นะครับไปอีก 3 ไตรมาสรวมเป็น 4 ไตรมาสเราก็จะได้ 3.7 คูณด้วย 4 นะ ผมก็ลองคิดออกมาได้ประมาณ 1.1.48 มั้งนะครับ 1.48 ครับตอนนั้นที่คิด พอได้ 1.48 ปุ๊บผมก็คูณด้วย PE 10 เท่าก็พื้นฐานที่ 14.80 บาท นะครับ 14.80 บาท เพราะฉะนั้น พื้นฐานจากงบก็คือ 14.80 บาท นะครับตอนนี้ราคา ลงมาอยู่แถว 19 บาท นะครับก็ถือว่า พื้นฐาน 14.80 บาท นะครับอันนี้ก็ถือว่ายังไม่ถึงฐานนะครับ มันอาจจะลงได้อีกหรือเปล่าก็ต้องมาดูนะครับแนวโน้มอนาคตกันต่อ ครับทีนี้เรามาดูคำอธิบายก่อน คำอธิบายเนี่ยเขาก็บอกว่า มีรายได้จากการขายนะ 7,000 ล้านนะครับ 7,000 กว่าล้านนะครับปรับลดลง 53% นะครับ year on year นะครับแล้วก็ Q on Q นะครับ 14% ทีนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่ารายได้นะครับอ่อนตัวตามราคาขาย นะครับที่ราคาขายที่ลดลงนะ เพราะว่า ปรับลดลง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ เกินครึ่งนะครับ จากประมาณ800นะครับ890 บาทต่อ 1,000 ชิ้นนะครับเพราะฉะนั้น ชิ้นหนึ่งก็ไม่ถึงบาทนะครับตีว่าชิ้นหนึ่งก็89 ตังค์นะครับนี่คือถุงมือยางนะ จากที่ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะได้ ชิ้นละบาทกว่านะครับก็ลงมาเหลือไม่ถึงบาทนะครับนี่ก็คือกำไรที่มันหดหายไป นะครับนี่คืออยากให้ทุกท่านเข้าไปอ่านนะเขาก็อธิบายละเอียดอยู่พอสมควรนะครับในเรื่องของ ฐานะการเงินต่างๆนะครับทีนี้กำไรนะครับเห็นไหมครับ มันจาก 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือ 20% นะครับ 14% นะครับนี่คือ net profit margin นะครับมีกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็กำไรหายไปเยอะพอสมควรนะนี่คือภาพรวมนะแนวโน้มนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่ราคาลงมานะครับ เพราะฉะนั้นประเมินพื้นฐานได้14 บาทนะเพราะฉะนั้น ใครจะซื้อเพิ่มยังไงก็ไปรอแถวๆ15นะผมจะไปรอแถวๆ15นะครับตามงบ แล้วก็จะเชื่องบนะครับ เว้นแต่ว่าไตรมาสที่2จะออกมาดูดีกว่านี้นะครับ เราก็จะปรับเพิ่มราคาไปได้นะครับแต่เป็นว่าล่าสุดเนี่ย ผมให้ที่14 บาท15 บาทครับแต่ถ้ามันไตรมาส2ลดลงไปอีก นะครับเพราะพื้นฐานอาจจะลงไปได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณกันสักหน่อยตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถามว่าปัจจุบันนี้ ถามว่าเรโชต่างๆมันเป็นของอดีตนะครับแต่ว่าปัจจุบันนะครับ อดีตปัจจุบันเนี่ยบางทีมันไม่ได้บอกอนาคตนะอนาคตถ้ามันยังตกนะครับ มันไม่ดีขึ้นอย่างนี้นะครับ ราคา ถุงมือเนี่ยลดลงนะครับเพราะว่าการป่วย ของคนเนี่ยมันน้อยลงนะครับแล้วก็มีโรงงานผลิตคู่แข่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายนะครับมันก็เกิดเป็นไปได้นะเพราะมันต้องแข่งกันนะครับ อนาคตถ้ายอดตกมันก็เรโชตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนได้ครับตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นกับดักเราได้นะครับเราก็อย่าไป ยึดถือมันมากนะในปัจจุบันเราต้องมองอนาคตเป็นหลักนะถ้าเรามองอนาคตออกเนี่ยผมมองว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ย สำคัญมากๆก็คือมองอนาคต ส่วนข้อมูลที่ผมทำเป็นคลิปพวกนี้เป็นข้อมูลอดีตและปัจจุบันที่เราพอจะอ้างอิงได้นะครับ แต่ว่าอนาคตเนี่ยมันยากต่อการคาดการณ์แต่ว่าถ้าเราคาดการณ์ได้ถูกคาดการณ์ได้แม่นเนี่ย เราก็จะ เอาชนะตลาดได้หรืออยู่ในตลาดรอดนะครับ เราก็ได้ปรับเปลี่ยนทันท่วงทีนะครับเพราะฉะนั้นการติดตามข้อมูลข่าวสารก็สำคัญนะ ถามว่าถ้าดูตรงนี้ก็ถือว่าถูกนะครับถือว่าถูกถือว่าคุ้ม ครับ นี่คือเว็บไซต์นะครับก็เป็นถุงมือยางนะ แล้วก็ เข้าไปอ่านใน ตรงนี้ดีกว่านะครับเป็นคำอธิบายของตัวธุรกิจ ก็คือ จำหน่ายถุงมือยางทางการแพทย์และอุตสาหกรรมอื่นนะครับ เป็นแบบชนิดแป้งแล้วก็ ไม่มีแป้งนะครับ นี่คือ ถุงมือยางนะครับแล้วก็มี free float เองก็ ประมาณ 34% รายย่อยนะครับก็ถือไม่เยอะส่วนใหญ่ก็คืออยู่ในมือรายใหญ่ก็คือศรีตรังนะครับก็ถืออยู่ 50% นะครับก็คือเป็นหุ้นที่มีเจ้าของ แล้วก็ ถ้าเราดู งบนะครับก็จะพบว่ามันเติบโตนะสินทรัพย์นะครับจาก 13,000 เพิ่มมาเป็น 40,000 เพิ่มมาเป็น 50,000 ครับ ประกอบด้วยหนี้สินนะครับแล้วก็ทุนก็เองก็ 38,000 นะครับ ทุนเองก็ 38,000 ทีนี้ Market Cap เองก็ราคา 19 บาทตรงนี้นะครับ Market Cap เขาก็คือ 55,000 ครับเทียบเท่ากับสินทรัพย์นะครับใกล้เคียงกันนะครับเพราะราคานี้เองก็ถือว่าลงมานะครับลงมาก็ถือว่า ใกล้เคียงกับ สินทรัพย์ ครับ แล้วก็ ถ้ามันลงมาอีกนะครับมันอาจจะลงมาอย่างมากนะครับก็อาจจะ Market Cap เท่ากับทุนนะหรือเราจะไปรอซื้อตรงนี้ก็ได้ครับให้รอให้ Market Cap ตรงนี้ครับ เท่ากับทุนนะครับถือตรงนั้นก็ถือว่าคุ้มถือว่าถูกนะครับ แล้วก็หรืออาจจะไปรอนะครับตอนนี้พื้นฐานอยู่ที่14 บาท เพราะตรงนี้เองก็ปล่อยมันไปก่อนนะครับ เราอย่าเพิ่งรีบร้อนนะครับ ราคานี้ถ้าเราจะซื้อเราอาจจะซื้อเล็กน้อยนะ เราอย่าเพิ่งจัดเต็มนะครับ ก็ต้องติดตามงบดูผลดำเนินงานด้วยนะครับ แล้วก็ หุ้นตัวนี้ก็ถือว่างบไม่น่ามีอะไรครับเพราะว่ามัน หนี้สินระยะสั้นก็ไม่มีนะครับแล้วก็มีกำไรสะสมอยู่ 20,000 ล้านนะครับก็ถือว่าอุ่นใจได้ งบผมว่าไม่มีปัญหานะครับทีนี้มาดูเรื่องของกราฟเทคนิคนะครับ ก็ถือว่าเป็นขาลงนะ เป็นขาลง แล้วมันก็ลงเองก็ลงมาถึงโซนต่ำด้วยนะครับ มันพร้อมที่จะขึ้นได้นะครับ แต่ก็ indicator มันก็อาจจะมีต่ำและต่ำได้อีกนะครับมันก็จะซึมลงไปได้นะครับแต่ก็ต้องดูงบประกอบครับเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือ แถวๆ15 บาท นะครับเป็นพื้นฐาน มันอาจจะลงมาถึงพื้นฐานหรืออาจจะ ขึ้นไปเล่นด้านบนก่อนนะครับแล้วค่อย เกาะติดงบไปเรื่อยๆเราก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับ เอาเป็นว่าณตอนนี้พื้นฐานอยู่ที่15 บาท 14.8 เมื่อกี้นะครับที่เราคำนวณได้ ทีนี้อีกข้อมูลหนึ่งนะครับก็คือข้อมูลจากบทวิเคราะห์นะครับ STGT เนี่ยผมดูจากบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ6เจ้านะ เจ้าหนึ่งก็คือเชียร์ซื้อนะครับอีก5เจ้าเชียร์ขาย ครับ ทีนี้สิ่งที่ผมให้ความสำคัญก็คือ EPS นะครับ ปี 2022 คือสิ้นปีนี้นะครับเขาประเมินนะครับประเมินต่อหุ้นกันนะครับ บาทกว่านะ บาทกว่าแล้วก็มีเจ้าที่ให้ต่ำๆก็คือ 0.95 นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะถ้าผมให้ ต่ำๆตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นคูณด้วย PE 10 เท่าเราก็จะได้พื้นฐานที่10 บาท นะครับอันนี้ก็คือข้อมูลจากโบรกนะ ผมว่าโบรกก็แม่นนะครับแม่นอยู่พอสมควรนะครับเขาวิเคราะห์เขาคำนวณนะครับ หรือถ้าให้ดีหน่อยก็คือเจ้านี้ให้บาทกว่าคูณด้วย PE 10 เท่าก็คือได้14 บาท ครับ12 บาทนะครับ12 บาท แล้วก็ตีว่าร่มกลมก็คือ10 บาท นะครับเจ้านี้ให้บาทกว่า นะครับแต่ว่าพอมาดูค่าเฉลี่ยนะ เอาตัวเลขนี้ดีกว่าค่าเฉลี่ยนะครับจากโบรกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับให้ ผมว่าได้ 1.2 คูณด้วย PE 10 เท่าเพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคามันจะลงมาแต่แล้ว12 บาทก็เป็นไปได้นะครับ12 บาท ครับจากโบรกเกอร์นะครับ ผมมองว่าเอาราคานี้นะครับเป็นหลัก นะครับแต่จริงๆเขาให้ target price นะ เขาโบรกเกอร์เขาบอกว่าให้ target price คือราคาเป้าหมายอยู่ที่17 บาท ครับเป็นราคาเฉลี่ยนะครับบางเจ้าให้18บางเจ้าให้15บางเจ้าให้14นะครับนี่ก็คือเอาเป็นว่า แต่ละเจ้านะครับราคาเฉลี่ยเองก็คือ17.80 บาท นะครับแถวนี้แล้วกันนะครับ นี่ก็คือค่าเฉลี่ย average นะครับ จากนั้นผมก็ไปดูนะครับ บทวิเคราะห์ที่เขาอธิบายนะครับเป็น paper ออกมา เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เขาอธิบายนะว่า ไตรมาส 1 ปี 65 เนี่ยนะครับกำไรลดลง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่า เขาวิเคราะห์ได้ใกล้เคียงนะ ครับ คาดกำไรสุทธิลดลงถึง 79% ครับ เมื่อกี้มันบอกว่ามันลดลงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปดูก่อน วิเคราะห์บอกว่า 79% นะครับตรงนี้เขาบอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูก่อน เราลดลง 53 นะครับดีกว่าที่ วิเคราะห์นิดหนึ่งนะครับ ดีกว่าบทวิเคราะห์หน่อยนึงนะครับ อ๋อนะครับ 52% แล้วก็ตรงนี้นะครับ53ลดลง53โอ้แย่กว่าบทวิเคราะห์ครับ แย่กว่าบทวิเคราะห์ นิดเดียวนะครับนิดเดียวก็ถือว่า บทวิเคราะห์ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ 52% กับ 53 นะครับใกล้เคียงกัน ครับแล้วก็เขาก็บอกให้เป้าหมายอยู่ที่18 บาท บวกตรงนี้ให้18 บาท แนะนำขายนะครับ นี่คือ บล็อกนะครับ ชื่อ Asia Plus นะครับ ให้ไว้18 บาท ส่วนอีกบล็อกหนึ่งนะครับอีกบล็อกหนึ่งเขาก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะไปดูที่ EPS ตรงนี้ครับ แล้วเขาก็จะมี target price อยู่ที่ 20 บาท อันนี้ก็คือสูงขึ้นมาหน่อย สูงขึ้นมาหน่อย แต่ก็ ปี 2023 นะครับ ราคา EPS จะเหลือประมาณ 90 กว่าตังค์เอ้ย 91 ตังค์ บนพื้นฐานก็คือ 9 บาท 10 บาท เพราะหุ้นตัวนี้ก็อาจจะลงไม่ได้ถึง 10 บาทก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็คือ ก็ต้องรอดูนะครับกำไรของบริษัท นะครับ แต่ถามว่าถ้าเราดูณตรงนี้นะครับ ถามว่าแพงไหมแต่19 บาทก็ใกล้เคียงนะ Market Cap นะครับ กับสินทรัพย์ก็ใกล้เคียง เพราะฉะนั้น ตรงนี้เองผมมองว่าอาจจะ ถ้าเราดูว่าเอ้ย มันยังรักษากำไรไปได้ครับ เราก็อาจจะซื้อได้ แต่ถ้าเรามองว่ากำไรมันถดถอยครับคู่แข่งมากเนี่ยเราก็อาจจะหลีกเลี่ยงก็แล้วแต่จะใช้วิจารณญาณนะครับ แต่เอาเป็นว่าถ้ามองจากงบแล้วราคานี้ก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ไตรมาสหนึ่งออกมาเมื่อกี้ 15 บาทนะครับ เป็นจุดตั้งรับ ครับ ถ้าลงมาแต่แล้ว 15 บาทครับ Market Cap ก็อาจจะลงมาได้ใกล้เคียงสู่ผู้ถือหุ้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นจุดที่ตั้งรับแล้วกันนะครับ แต่แล้ว 15 บาท แล้วก็โบรกเกอร์เองเขาอาจจะให้นะครับ ค่าเฉลี่ยนะครับอยู่แถวๆ17 บาท นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ บทวิเคราะห์นะครับ เขาบอกนะครับ แล้วก็ถ้าเราเชื่อ EPS นะครับที่ 1.2 ก็จะได้ 12 บาท ก็วางแผนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ พอปี 2023 เนี่ยก็จะเหลือ 11 บาท ครับ หรืออาจจะเผื่อใจไว้แต่เอา 10 บาทนะครับ เป็นจุดเลวร้ายสุด ครับเอาเป็นว่าอย่างนั้นนะครับ นี่คือทุกท่านต้องใช้วิจารณญาณนะครับ ทุกอย่างในอนาคตมันก็ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือโบรกเกอร์ก็ค่อนข้างแม่นเหมือนกันนะครับ 52% นะครับ ลดลง นะครับ บทวิเคราะห์ นะครับ กับ งบที่ออกมาก็ใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ เห็นทีต้องเชื่อบทวิเคราะห์นะครับ บ้างแล้ว จากที่เมื่อก่อนผมไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ ผมมักจะสวนบทวิเคราะห์ นะครับ แต่ตอนนี้ผมว่าบทวิเคราะห์เริ่มแม่นนะครับ โอเค งั้นขอทุกท่านใช้วิจารณญาณครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ